พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาดโลก นั่นก็คือรุ่น CRF 150L รถวิบาก Enduro รุ่นใหม่ล่าสุดขนาดเครื่องยนต์ 150 cc สูบเดียว ซึ่งคันในภาพนี้เป็นรถต้นแบบที่มีการโชว์ครั้งแรกในงาน Indonesia International Auto Show 2017 ในช่วงวันที่ 10-20 สิงหาคม 2560 ที่ผ่านมา และล่าสุดนะครับ Astra Honda อินโดนีเซียก็ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ teaser ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า CRF 150L นั้นจะเปิดตัวเร็วๆนี้อย่างแน่นอน และนี่ก็คือ CRF 150L รถ Enduro ขนาด 150 cc รุ่นใหม่ล่าสุดที่เว็บไซต์ iwanbanalan.com ของอินโดนีเซีย ได้มีการเผยแพร่ชมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะนี้ จากภาพก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่ามันคือวิบาก Enduro เครื่องยนต์ 150 cc ที่ไม่มีหม้อน้ำ เครื่องยนต์สูบเดียว Single Overhead Camshaft 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศ เป็นเครื่องยนต์พื้นฐานธรรมดานะครับ และก็มีการจ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด PGM FI ให้พลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 13.3 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ 12.3 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที ก็เห็นว่าเป็นวิบากที่เน้นเรื่องของดีไซน์รูปแบบที่มีความเร้าใจ แต่เครื่องยนต์นั้นเป็นเครื่องยนต์ธรรมดาธรรมดาไม่มีหม้อน้ำ แรงม้าไม่ได้สูงมากมายนักเปรียบไปแล้วก็เป็นวิบากที่ใช้งานทั่วๆไปครับ เป็นวิบาก Enduro ที่ทุกคนนั้นสามารถจับต้องได้ในราคาที่เหมาะสม มีการคาดหมายว่าราคาเปิดตัวที่อินโดนีเซียนั้นอยู่ประมาณ 30 ล้านรูเปียสถึง 35 ล้านรูเปียสคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ระหว่าง 73,000 บาทถึง 86,000 บาทครับ จุดเด่นของ CRF 150L นั้นไม่ได้อยู่ที่เครื่องยนต์ อยู่ที่ Upside Down หน้าขนาดใหญ่ กระบอกโช้คอัพสีทองโดดเด่นสวยงามนะครับ สังเกตดูก็จะเห็นว่ามันมีความสูง ปราดเปรียว เพรียวบาง ดีไซน์คล้ายคลึงกับ CRF 250L จะบอกว่ามันเป็นการย่อส่วนลงมาจาก CRF 250L นั้นไม่ผิดเพี้ยนแต่ประการใดครับ และนอกจาก Upside Down หน้าที่มีแกนโช้คขนาดใหญ่แล้วโช้คอัพหลังเป็นแบบ Pro Link หรือว่าโช้คอัพเดียวที่มีชุดกระเดื่องซับแรงสะเทือน ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่มากเป็นพิเศษ เครื่องยนต์ชุดนี้มี 5 เกียร์นะครับ วงล้อหน้า 21 นิ้ว ขนาดยาง 80/100 วงล้อหลัง 18 นิ้ว ขนาดยาง 100/100 ครับ โครงสร้างตัวถังเป็นท่อเหล็กกลม Single Cradle Frame นะครับ แล้วก็มีการแยกท่อนล่างออกเป็น 2 ส่วน ล่าสุดวันที่ 14 ตุลาคม 2560 ที่ผ่านมา Astra Honda ที่อินโดนีเซียได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ teaser อย่างชัดเจนแล้วว่าจะมีการเปิดตัว CRF 150L ในเร็วๆนี้ ซึ่งก็คาดว่าในงาน Eicma Show อิตาลีนะครับวันที่ 7 พฤศจิกายนที่จะมาถึงจะมีการเปิดตัว CRF 150L กันอย่างแน่นอนนอกจากนี้แล้วจะมีการเปิดตัวที่อินโดนีเซียเป็นประเทศแรกของโลกครับ รุ่นนี้จะผลิตจากอินโดส่งไปยังตลาดทั่วโลก เพราะฉะนั้นต้องมาลุ้นกันครับว่าคนไทยจะได้ใช้กันหรือไม่กับเจ้า CRF 150L ในครั้งนี้